ตาเอื้อนบอก
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องนาราค่ะวันนี้เราจะมาเล่น ฮูลา
โอ้โห น้องลาโชว์ฮูลาฮูปค่ะ อ่ะ ออกกำลังกายโอ้มีเต้นด้วย โอ้โยกด้วยค่ะ
เด้อนาง
โอ้ดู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 โอ้โห โอ้โห เอวพลิ้วเลยใช่ไหมคะ อ่ะโยก โอ้โห
หนูชอบฮูลาฮูป
อ๋อ น้องนาราจะหุ่นสวยค่ะออกกำลังกาย
ความแรก เด้อนางแด
โอ้โ
ใช่
เด้อนางแดเด้
ห
ใจ
อนางแดเอาเร็ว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 
อ่ะโอ้โห เอวน้องนารา โอ้โห โอ้ตอนนี้เริ่มเก่งแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห โอ้โห ฝึกทุกวัน ฝึกทุกวันจะได้ผอมนะคะ โอ้ มือต้องอยู่ยังไงคะมือ โอ้โห โอ้โห
กา
กางไว้เหรอ
กา กา
เอาขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน โอ้โห เก่งมากเลย